มีความทุกข์มาก มีความรับผิดชอบเรื่องการทำมาหากินเรื่องครอบครัวเรื่องปากเรื่องท้องปัญหา หน้าที่การงานสารพัดสารพันประดังประเดกันมามันก็เลยมีความทุกข์ ที่ไหนมีความร้อนที่นั่นย่อมต้องการความเย็น ที่ไหนมีความหนาวที่นั่นก็ต้องการความอบอุ่น ญาติโยมมีความทุกข์มากก็ต้องการสิ่งที่จะทำให้เกิดความสุขบรรเทาทุกข์แก่ตนเอง ก็ต้องแสวงหาสิ่งนั้นบางคนก็เลย ไปหายาเสพติดหาเหล้าหายาเข้าคลับเข้าบาร์คิดว่ามันจะเป็นความสุข แต่บางท่าน ก็เข้าวัดเข้าวาหาเจริญสมาธิภาวนาเพื่อจะได้บรรเทาทุกข์แก่จิตแก่ใจของตนเอง ส่วนพระสงฆ์องค์เจ้า ท่านไม่ค่อยทุกข์พอมาบวชแล้วอะไรอะไรโยมก็ทำให้หมด ไปไหนก็มีบ้านรอไว้แล้วไปไหนก็มีโยมยกใส่เกล้าเท้าใส่หัว ถวายให้พระก็เลยเลิงเจิ้งนี่มันมักจะเป็นอย่างนี้ ก็เลยไม่มองเห็นทุกข์ทีนี้ดูใกล้เข้ามาอีกโยมผู้หญิงกับโยมผู้ชาย โยมผู้หญิงมากกว่าโยมผู้ชายที่จะมาทำบุญที่จะมาเจริญสมาธิภาวนา ก็ดูเข้าไปดีๆว่าใครมีความทุกข์มากกว่ากันระหว่างผู้หญิงกับระหว่างผู้ชาย โยมผู้หญิงมีความทุกข์มากกว่าผู้ชายหลายเท่า ผู้ชายมีความทุกข์ ชนิดที่มีน้อยกว่าผู้หญิงบางอย่างผู้ชายไม่เคยพบเลย อย่างออกลูกอย่างเนี้ย ผู้ชายที่ไหนเคยคลอดลูกมีหรือเปล่าทางเมืองอุบล คลอดลูกนั้นทุกข์มาก เจ็บปวดรวดร้าวก่อนที่จะคลอดลูก โอ้ยปวดลุกปวดนั่งหน้าดำตาแดงตาสวดตาดูนเบ่งลูกคลอดลูก เลือดหลังเลือดไหลออกเป็นครึ่งคุนั่นนะ ผู้ชายไม่เคยพบความทุกข์ชนิดนี้ ความทุกข์ก่อนหน้านั้นทุกข์ตั้งท้องตั้งครรภ์8 เดือน 9 เดือนนี่ทุกข์มากนอนหงาย ความไม่สบายหงายลำบากจะกินก็ลำบากไปไหนมาไหนลำบากอุ้มท้อง โยม